สวัสดีครับผมผมตั้ม Racing Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็อยู่ที่รามอินทราคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆมาดูรถนอกกระแสกันบ้าง ก็จะเป็นเนี่ยครับข้างหลังผม ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถนอกกระแสแหละ เพราะว่าคนไม่ค่อยนิยมเอามาแต่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดูกันว่ารถแต่ละคันทำอะไรมาบ้าง แล้วจะเด็ดจะสวยแค่ไหน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับไป
บอยนะครับ ประธานกลุ่มสับเด้งนะครับ
สับเด้ง
ครับผม
พี่ผมถามก่อนไอ้สับเด้งนี่มันใครเป็นคนตั้งชื่อ
อ่าผมกับเมย์ครับ
ที่มาเป็นไงพี่
ครับอ่าคือว่าเขาวันนั้นเขารถยืมรถผมไปรถเขาเสีย
อ่า
คราวนี้เขาขับแต่เกียร์ออโต้เขาไม่เคยขับเกียร์ธรรมดาพอเขามาขับรถผมเนื่องจากเป็นคลัตช์ทองแดง
อ่า อ่าอ่า
เขาพอปล่อยคลัตช์แล้วมันกระตุกเขาก็เลยใช่ครับ
มันเด้งใช่ไหม
คือที่มาของสับเกียร์แล้วเด้งเงี้ยครับครับ
สุดยอด <laughs> สมาชิกในกลุ่มเป็นไงพี่เยอะไหม
อ่าสมาชิกในกลุ่มตอนนี้ใน Facebook ประมาณ สองพัน กว่าคนแล้วครับ
สองพันกว่าเนาะ
คือที่คัดมาก็จะมีแค่หัวหัวอะไรเงี้ยครับ
อ่าเพราะต้องบอกก่อนว่าตอนนี้งานด่วนด้วย
คือครับ ใช่ครับสะดวกด้วยอะไรด้วย
<laughs> เดี๋ยวผมจะให้พี่แนะนำลูกทีมนิดนึงที่คัดมาวันนี้นะครับ
ครับผม ครับอันนี้คือรถแอดมินเมย์ครับ อันนี้คือแอดมินกลุ่มสับเด้งคนที่หนึ่งครับ
อ๋ออันนี้ก็คือแอดมิ
สวัสดีครับครับ
ครับผม
นสวัสดีครับผม
ครับครับครับ
ชื่อพี่เมย์
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นแอดมินด้วยใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวผมถือให้ก็ได้ครับ
ครับผมครับ
กลุ่มนี้สร้างมานานยังพี่
ประมาณ
สามสี่ปีแล้ว
สามสี่ปีครับ
โอ้สามสี่ปีแล้วนะถือว่านาน
ครับเริ่ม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 พัฒนากันขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
นานอยู่ ไหนๆแล้วผมถามพี่สองคนหน่อย ดีแม็ก เชฟหรือค่ายอื่นๆมีเยอะแยะเลยทำไมต้องเอารุ่นนี้ด้วยพี่
อ่า ธรรมดาโลกไม่จำครับ
น่าเห็นไหมต้องงี้ดีเนาะ
ครับ ต้องแต่งให้ดีแม็กมองครับ
เออใช่ไหมมองแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับมองแน่นอนครับ
โอเคเดี๋ยวให้พี่
ฝากเชิญพี่ประธาน
พี่นี่เลย
ไม่เดี๋ยวเขาจะสัมภาษณ์โอเค
ครับ
เรื่องรถทำอะไรบ้างพี่อันนี้
ครับผม อ่าหลักๆผมก็มีเก็บห้องเครื่องก่อน
อ่า
เป็นเครื่องฟอร์ดเก็บห้องเครื่องแล้วก็มาเดินท่อเดินเทอร์โบ
อ่าฮะ
ใส่อินเตอร์
ครับผม
แล้วก็ไล่หัวฉีดใส่ระบบน้ำมันทำให้มันแคะลงแล้วก็ทำโหลดโหลดเตี้ย
คือตัดขามันซะ
อ่า
ใช่ครับ
ใช่
ตอนนี้เตี้ยนะครับมาดูทรงดูทรงดูทรงนี่นะครับทรงประมาณนี้
นี่ครับ ทรงก็จะประมาณนี้ครับ
พี่จริงๆฟอร์ดนี่มันสูงมากเลยนะ
อันนี้เป็นช่วงล่างตัวเตี้ยเลยครับ
เอ้าเหรอ
ใช่ครับ
เอาช่วงล่างตัวเตี้ยมาใส่เหรอพี่
ก็จะมีคอม้าพวกกันโคลงพวกอะไรเงี้ยครับ จะเปลี่ยนเป็นของตัวเตี้ยทั้งหมดครับ
ครับ เป็นของตัวเตี้ยทั้งหมด
ครับผม ด้านหลังก็จะกลับแหนบ
ไปดูด้านหลังนะครับ
ครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแป้นแป้นรัดแหนบเป็นของ ดีแม็ก ครับ ช่วงล่างก็จะเป็นแป้นแป้นรัดแหนบของ ดีแม็ก ครับ
นี่นะครับผม
ถ้าเป็นของ Ford ธรรมดามันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ
เปลี่ยนช่วงล่างใหม่นะครับ
ใช่ครับ
เพื่อให้มันเตี้ยอันนี้คือมันเตี้ยได้สุดอย่างครับพี่
ใช่ครับ สุดกว่านี้อีกครับ
สุดกว่านี้ก็มี
ครับ
อืมนะครับ วันนี้ อันนี้จะเป็นสีเขียวอ่าสีเขียว
ครับสีเขียวครับรายละเอียดก็มีเบาะมีพวงมาลัยคอพับดิฟฟี่
มีเบาะ อ่าฮะอ่าฮะ
ก็ทั่วไปครับ
ถือว่าสวยนะ แต่ไฟหน้าชุดหน้าจริงๆไม่ใช่ชุดนี้ใช่ไหม
อ่าไม่ใช่ครับอันนี้เป็น Ford Ford Everest ครับช่วงหน้า
Ford Everest ก็คือรถเจ็ดที่นั่งนั่นเอง
ใช่ครับเอส
นะครับ
ยู วี อะครับ
เอส ยู วี นะครับนี่
คือได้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 แปลงมาใส่ในในตัว Ford สองพันสิบสอง ซึ่งเป็นที่หกตัวเก่าเลยครับ
อ่า ครับ
คือพวกนี้จะเป็นรถเก่าหมดเลยครับ
อืม พวกนี้เป็นรถเก่าหมดเลย
ใช่ครับ
คือแปลงให้ดูใหม่ขึ้น
ใช่ครับแปลงหน้าให้ใหม่ขึ้นอย่างไฟตัวนี้เป็นไฟของ
นะครับ
สองพันยี่สิบ ซึ่งจะไม่เหมือนใครเลยครับ
ฮะ อันนี้เหรอ อ่า นี่นะครับ จะเป็น
ใช่ครับ
สองพันยี่สิบ เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นชายของ Ford Everest
ครับ
ด้านล่างจะเป็น Rocco ครับ Toyota Rocco
โตโยต้า โอ้โห
ครับผม
รวมกันนะ
ใช่ครับ
ลงตัวมากพี่
ตัดต่อกันชนครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งดีกว่าครับพี่
ได้ครับ
คันนี้สีฟ้า
อันนี้คือรถผมเองครับ
คันนี้เรียกสีอะไรครับพี่
ก็เรียก ฟ้ามุกครับจะน้ำเงินก็ไม่น้ำเงินจะฟ้าก็ไม่ฟ้าครับ
ฟ้ามุก นี่ ฟ้ามุก
กลางคืนกลางคืนจะออกเหลือบม่วงๆนิด
สีสวยมากพี่อันนี้ทำสีมาประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ อันนี้ทำสีใช้ใช้ประกันครับ
ใช้ประกันสวยมากนะครับ
ครับ
เงา
ครับ
อันนี้ผมถามหน่อยเรื่องของเครื่องยนต์ของ Ford อะพี่ มัน ทำยากทำง่ายยังไงพี่ มันจะมีอะไรที่ชอบพังไหม
มันยากตรงที่ว่ามันไม่มีขายในตลาด
อืม มันไม่ใช่รถที่เขาเล่นกันใช่ไหม
มันต้องสร้างเองสร้างเองทุกชิ้นครับอย่างแป้นอะไรนี้ต้องสร้างเองทำใช่ครับ
อืม อินเตอร์นะครับผม นี่
ครับ
อืม ตัวนี้ใช้ boost เท่าไหร่พี่
อ่าคันนี้ใช้บูทอยู่สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าใช่ไหม
ครับ
แล้วเทอร์โบล่ะพี่ โบอะไร
เทอร์โบก็จะเป็นโบของสีโกศักครับ โบสามพันปากสี่สี่ไส้ศูนย์สี่ครับ
สามพัน ปากซีซี เครื่องฟอร์ดนี่ถือว่าทนไหมพี่
ผมว่าทนนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนผมจะใช้คันนี้วิ่งงานระหว่างกรุงเทพชลบุรี
ครับผม
ผมแช่ร้อยหกแช่ร้อยแปดเลยครับมอเตอร์เวย์ครับ
แช่เลยเหรอ <laughs> เช่
ใช่ครับ
สุดถือว่าทน
ครับแล้วพักหลังๆมาไม่ได้วิ่งงานตรงนั้นแล้วก็เอารถจอดอย่างเดียวครับใช้ใช้รถเก๋ง
อืม แล้ว ภายในห้องโดยสารมีอะไรไหมพี่คันนี้
ก็จะมีเบาะครับแล้วก็เบาะนี้เป็นงานไต้หวันครับเป็นเบาะสปอร์ต
เอาเหรอ เอ้ย
ใช่ครับ
สวยเหมือนกันนะเนี่ยนี่ครับ
ครับมันจะแปลกๆแหวกๆหน่อย
เบาะนะครับ
ครับ
ตกคู่เท่าไหร่เนี่ยพี่
อันนี้ตกหมื่นกว่าบาทครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับถูกและถูกแต่ดีนะครับผมว่าแปลกด้วย
ราคาถูกนะ ถูกถูกเลย แล้วมันนิ่มนะครับเพื่อนๆดูดิ
ครับใช่ครับ
นิ่มนั่งสบายนะครับ
ก็จะมีคอพับมี เอ วัน มีอะไรเงี้ยครับ
อืม นี่ประมาณนี้
ยูฟี่เอ วัน
อันนี้สวิกอะไรพี่ เยอะแยะเลย
อ่าอันนี้เป็นอันนี้สวิตช์พัดลมไฟฟ้าครับ
ครับ
อันนี้ไฟหน้าอันนี้สวิตช์
ครับผม
burn ครับอันนี้คือ
อ๋อ
push start
อ๋อ push start
ครับ
อันนี้คือต่อแยกต่างหาก
ก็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 คือว่าแค่เราไม่ต้องบิดกุญแจอย่างเงี้ยครับมันก็
หรือว่าไงพี่ อ๋อแล้วเขามากด
เรามากดตรงนี้ได้
เฮ้ยยะ เฮ้ย โคตรเท่เลยว่ะ <laughs> เออ
ครับ ครับ
แล้วแม็กล่ะพี่ แม็ก แม็กมันสะดุดตามากเลยพี่
อ่า แม็กอันนี้เป็นงานของเม้งครับโฟร์ฟอร์มิงครับ
อ๋อ
ครับผม
ประมาณเท่าไหร่เนี่ยพี่ชุดนี้
อันนี้เขาจัดจัดชุดโปรมาครับพร้อมยางหมื่นแปดเก้าร้อย
อ๋อจากชุดโปรพร้อมยาง เฮ้ย จริงเหรอพร้อมยางนะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
อู้ ถูกจัด สวยนะงานสวยนะครับ
ก็คันนี้ก็จะเป็นช่วงล่างตัวเตี้ยหมดพี่
ช่วงล่างเปลี่ยนเป็นตัวเตี้ยอืม
ครับ
อืม
ก็แต่ช่วงล่างคันนี้จะเยอะเยอะนิดนึงครับมี A-arm มีแป้นตั้งโช้คเหมือน
อันนี้คือเคยไปวิ่งสนามอะไรยังไงไหมพี่ตัวนี้
เหมือน วิ่งครับ แต่ไม่ค่อยได้วิ่งครับพังก่อน
ไม่ค่อยได้วิ่งพังก่อน
<laughs>
<laughs> นี่นะครับฝาท้ายสวยนะ
ครับ
ตรงนี้จริงๆมันจะเป็นโลโก้เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ เป็นโลโก้ฟอร์ดเราปิดไปให้เหมือนเรียบๆอย่างเงี้ยครับมันจะดูดี
อ่านี่ มันเป็นอ่า สวยมากนะครับคันนี้ไปเดี๋ยวไปดูคันต่อไปดีกว่าพี่คันนี้คันนี้เจ้าของรถบอกว่าเพิ่งทำสีมาด้วยนะ
ครับ ใช่ครับ อันนี้เจ้าของรถอยู่ต่างประเทศครับ ยังไม่มา
อ้าวเหรอ
ครับ
อ๋อ
ตัวนี้
พี่ไฟนี้มันเหมือนไฟมาแตงเลย
ใช่ครับ อันนี้ไฟมาแต่งเขาเขาจะมีทำขายแล้วครับตอนนี้
ใช่ไหม อ๋อตัวนี้ใช่ไหมพี่อ๋อ
ครับ ค่อนข้างแพงครับ สองหมื่นกว่า
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับ
สองหมื่นกว่าเลยนะ
ครับนี่แล้วก็คันนี้พิเศษอย่างหนึ่งนี่ สองพันยี่สิบ ครับพลิกโลกพลิกโลก
เออว่ะเออใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
เออใช่ใช่
จะดูมิติจะ
ชายกลางล็อกโค
ดุดุ
นี่นะครับ
ช่องล็อกโค
ใช่ครับ
แปลกลูกผสมอ่ะ
ลูกผสมครับ
<laughs> นะครับสวยงาม
ครับ
ห้องเครื่องก็เก็บมาเรียบร้อยแล้วเนียนๆนี่นะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมย้อนไปรถพี่นิดนึงผมเห็นอะไรที่แปลกๆผมเห็นไอ้นี่พี่นี่เพื่อนๆสังเกตปะ
ใช่ครับ ได้ครับได้ อ๋อ อันนี้เคาะเรียบเลยครับ <laughs> ครับ
มัน เอออันนี้มันมันเรียบ
ใช่ครับ
นี่เดี๋ยวดูดูก่อนนะอันนี้มันเรียบนะ
ครับ
อันนี้คือเราเคาะใช่ไหมเอามาดูคันนี้กลับคืนนะครับเพื่อนๆจำภาพเมื่อกี้ไว้นะดูดูนี่อันนี้มันนูนก็คือเราแต่งเข้ามาใช่ไหมพี่
ครับ ของผมเคาะจากด้านบนลงไปครับ
อ๋อเคาะจากด้านบนลงไปใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เคาะแล้วก็แต่งให้มันเรียบ
ใช่ครับ
อ๋อแต่มันสวยนะ
ใช่ครับมันจะดูเนียนเนียนตาครับ
สวยนะครับ อันนี้ก็ดูสวยคนละแบบนะครับผมนี่อันนี้พวกเทอร์โบอะไรก็เปลี่ยนหมดแล้วใช่ไหมพี่
ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเทอร์โบเดิมครับ
อ๋อเดิมใช่ไหม
อันนี้ก็เป็นสเต็ปเทอร์โบเดิมอยู่ remap
remap สีเทา
ครับ
rainbow
ครับผม
นะครับตัวนี้ดุดันมากนะครับดูอันนี้ก็เป็นช่วงล่างตัวเตี้ยไหมพี่
อันนี้น่าจะเป็นช่วงช่วงล่างตัวสูงนะครับ
ตัวสูงใช่ไหม
ครับ ที่ด้านหน้าเป็นตัวสูงอยู่ แต่ข้างหลังก็ย้ายแหนบ
นี่ไฟท้ายก็เปลี่ยนนะคันนี้นะ
ใช่ ไฟท้ายก็สวยครับเป็นแอลอีดี
เอออันนี้ก็สวยนะครับอืมควันนำปีเลย
ครับ คันนี้จะออก
รักนะ
อ่าสี่สี่คันนี้จะเป็นการเก็บห้องเครื่องร้านเดียวกัน
อ่าคันนี้
อ่า โดย โดยช่างโอ้นะครับ
ครับ
อู่ช่างโอ้ครับ
อยู่ที่ไหนครับพี่
อ่า อยู่แถวนนทบุรีอะครับ
นนทบุรีเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็ตีขึ้นมาเหมือนกันตีลงตีลงเนาะ
อ่า อันนี้ตี อันนี้ตีขึ้นแล้วครับ เพราะว่า
อ๋อตีขึ้นเหรอ
เพราะว่าทีแรกอะที่เขาตีลงเขา เขา เขากลัวติดปีกนกด้วย ของผมโชคดีที่เป็นคอม้าตัวเตี้ย
ครับ
ไอ้ปีกนกเลยไม่ชนซุ้ม แก้โดยการเคาะขึ้นดีกว่าครับ
คันนี้ใช่ไหมแต่ก็ยังมีเห็นรอยอยู่นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ครับเห็นเห็นรอยนิดนิดหน่อยเหมือนจะรอยโดนนะนะครับตัวนี้
ครับใช่ครับ น่าจะโดนปีกนก
คันนี้เราเคยถ่ายในช่องเราไปแล้วรอบนึง
ใช่ครับ
คันนี้จะมีปัญหาบ่อยมากเลยเรื่องเทอร์โบหรือเทียบหายเลย
ใช่ใช่ครับ <laughs> ครับ
<laughs> หรือบ่อยมากนะครับคันนี้เรื่องเทอร์โบนะครับ
ครับ ครับผม
คันนี้ก็เป็นทรงสวยนะพี่อันนี้น่าจะช่วงล่างสูงใช่ไหมพี่
อาทรงสวยครับ อันนี้เป็นตัวสูงอยู่ครับ
ตัวสูงอยู่เนาะถ้าตัวเตี้ยมันจะลงมาอีก
ครับ ใช่ครับ
ประมาณนิ้วหนึ่ง
ใช่
คันสีเหลืองก็สวยนะ
อันนี้ก็กลับแหนบมาครับ
คิดถึงรถเราเลยอ่ะ <laughs> นี่นะครับ ประมาณนี้
ครับผม
แล้วคันอีกคันหนึ่งพี่คันดำ
อีกคันหนึ่งก็จะออก แนวซิ่งนิดหน่อยครับยัง
อันนี้
จะมีเครื่องเสียง
ถือว่าโหลดไหมพี่
อันนี้โหลดครับ
โหลดเหมือนกันเนาะคันนี้เนาะ
ใช่ครับ
ฝาหน้า
ครับผมจะมีฝาหน้า
ของเอ็มธนูทองนะครับอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเจ้าของรถดีกว่าครับ
อ่ะไหนอ่ะเจ้าของรถสวัสดีครับ
อ่าครับ ว่าเดี๋ยวรายละเอียดว่าทำอะไรไปบ้าง
โอ้
สวัสดีครับ
อ่าเมื่อกี้ไม่ไม่ใช่เสียงฟอร์ดคันนี้ใช่ไหม
<laughs> เสียงเสียงมันหล่อไปหน่อย คันนี้จะเสียงไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยเมื่อกี้
เออโอเค สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
อ่า ผมไบร์ทครับ
ไบร์ทอ่าอันนี้ฝาหน้าของอะไรพี่
ครับ เป็นของพี่เอ็มธนูทอง
เอ็มธนูทอง
ครับ
กี่บาทเนี่ยพี่อันนี้
ก็ถ้าตอนนั้นก็อยู่เท่าไหร่นะหมื่นหมื่นต้นต้น
ประมาณหมื่นสี่
หมื่นต้นต้น
ใช่ประมาณหมื่นสี่
อ๋อประมาณนั้นนะครับ โอ้
พูดดังมากไม่ได้ตอนนี้
อ๋อ
เดี๋ยวจะถามราคา
มี
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปผมผมไปบอกให้เอาวะ
อ้าว
<laughs> คันนี้เอ่อโหลดหน้าโหลดหลังยังไงพี่ตัวนี้
หน้าหลังผมจำไม่ได้เหมือนกันอ่ะ มันอยู่ที่
จำไม่ได้แล้วใช่ไหม
เอาความพอใจเราอ่ะ
แต่อันนี้คือลงตัวสุดแล้ว
คือเราเราชอบแบบนี้เราไม่ชอบเตี้ยมาก
อ่าสีดำ
เพราะเรารถเราวิ่งต่างจังหวัดบ่อยด้วย มันก็เลยแบบ
อ๋อ
กลัวบางทีเราโดดคอสะพานอะไรอย่างงี้
สีนี่คิดว่าจะเปลี่ยนไหมครับพี่หรือว่าจะเอาสีนี้ไปเลย
อาจจะครับ อนาคตวางแผนไว้แล้ว
สีอะไรชอบสีอะไร
ตอนนี้อยากแตกต่างก็คือผมผมเล็งเป็นสีพวก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อที่เป็นพวกสีแบบสีไทเทเนียมอะไร
สีเหลือบเหรอ
อ่าสีเหลือบใช่
อ๋อสีคล้ายๆสีลุ้งอะไรอย่างงี้เนาะ
อ่าใช่ใช่คือคือ
เออมาได้นะมาได้กับสี
เราเรายังยังไม่มีด้วยยังไม่มีใครทำ
กับสีเนี่ยสีที่มันจะออกทองทองเขียวๆอ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอันนั้นก็โอเคนะครับ
กับฟอร์ด ใช่ใช่สีเอฟเฟกต์อ่าเขาเรียกสีเอฟเฟกต์ เพราะว่ามันยังไม่มีใครทำในฟอร์ดไงเราก็เลยแบบอยากอยากฉีก
ครับ
เพราะเราเราคิดว่าทำรถเราไม่เหมือนใครอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่ว่าโปรเจกต์ก่อนจะทำสีก็เดี๋ยวจะเก็บห้องเครื่องก่อนเพราะว่า
อืม อื มอืม
เห็นพี่ๆเขาไปกันเยอะแล้วครับ
แล้วในห้องเครื่องเป็นไงบ้างพี่
อันนี้ของผมยังเดิมๆอยู่เลย
อ๋อแล้วเทอร์โบอะไรครับ
ก็อันนี้โบเป็นสามพันปักสี่สี่
บูทเท่าไหร่ครับ
บูทอยู่ประมาณสามห้าสี่สิบครับประมาณนี้
หงายไหม
ก็ก็ได้อยู่ หลังถนนหลังถนนเอาไว้เอาขับสนุก
<laughs> นั่นแหละ รายการ
ไว้วิ่งส่งขนมเปี๊ยะ
<laughs> โอเคครับ
<laughs> ครับขอบคุณมากครับ
ก็ เดี๋ยว
ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูอีกคลิปหนึ่งดีกว่า
ได้ครับ
อ่าอันนี้คลิปนี้เราขอเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับอุ๊บไว้ก่อนเออ
ได้ครับ ได้ได้ครับ
จะมีทีเด็ดอีกคลิปหนึ่งก็เป็นฟอร์ดคันนี้เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับเพื่อนๆดู นี่อีกคลิปหนึ่งจะเป็นฟอร์ดคันนี้นะครับผม นี่ คือที่ผมบอกว่ายังไม่ถ่ายคันนี้เพราะถ้าถ่ายคันนี้ในช่วงเวลาวิดีโอมันจะยาวมากเพราะคันนี้แม่งรายละเอียดเยอะมาก
ครับ ใช่ครับใช่
เราเลยขอพี่เขาแยกคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วไปดูคลิปคันนี้ด้วยนะอย่าลืมดูนะไปก่อนแล้วครับ
ครับ ครับเดี๋ยวฝากปุ่มสับเด้งไว้ด้วยนะครับ
อ่าสับเด้งสับเด้งโอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
Let's go. Back.